สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลอีสต์วิวนั่นเอง เราจะมาตามหาร้านอะไรคะแม่
ตุ้มหูตลกมากนี่
มอตโต้
ยังเปลี่ยนไม่ได้เลยนะตุ้มหูอ่ะ
โอ้ยยังเปลี่ยนไม่ได้เลยอะแล้
แต่จะซื้อละ
เพราะว่าอะไรคะ
วจะบอกให้ว่าตู้ใส่เอ่อเครื่องประดับหนูอะรูที่จะใส่ตุ้มหูอะเต็มแล้ว
มีตุ้มหูเต็มเลย แต่ว่ายังใส่
ไปซื้อจากไหนอ่ะ
อันนี้อันแรกที่ที่เจาะ
ก็แบบสั่งมาจาก TikTok Shop เดินไปห้างกับเพื่อนก็ซื้ออะไรเงี้ยแล้วมันมีโปรแบบลดเออแบบว่าซื้อสามชิ้นได้ร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย
ซื้อกี่ชิ้นนะ
สามชิ้น สามชิ้น
สามชิ้นไม่ใช่สาม
ได้ร้อยหนึ่งก็เลย
นี่คนไทยปะเนี่ย
ชิ้น
สามชิ้นไง
แล้วทำไมยังใส่ไม่ได้ไง
มันยังไม่ครบอ่ะจริงๆอ่ะเขาบอกว่าพี่เขาบ้อกให้ใส่สี่ถึงหกอาทิตย์
วันนั้นนะแกะแล ว
แล้ววันที่ครบสี่อาทิตย์เป๊ะเนี่ยหนูลองถอดแล้วมันเลือดไหลอยู่เลยแล้วเจ็บมากแล้วแบบพอแบบหนูก็ว่าแบบเออไม่น่ารอดอ่ะก็เลยเอาจะเอาอันเก่าใส่เข้าไปแล้วหารูไม่เจอด้วยก็แทงแทงแทงแล้วก็ร้องไห้เจ็บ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 
ร้องไห้ด้วย
แล้วก็น้องคอมเมนต์ว่าให้คอยหมุนนะคุณแม่ได้หมุนไหม
หนูหมุนทุกวันเลย
หมุนทุกวันแล้วก็จะบอกว่า
หรอ หมุนหมุนหมุนแบบไหน
อย่างนี้ไงคะ
อ๋อนึกว่าหมุนแบบนี้
อ๋อน่าจะเล่นมุกเอาใหม่ตีตีแต่ take สอง
ตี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 
take สองหมุนยังไง
หมุนแบบไหนคะ อ๋อมีหน้า
<laughs> ตอนเล่นตลกนะหมุนอย่างนี้สิ
นี่วันนี้จะมาดูร้านหนึ่งมันจะ
ชื่อว่า
มีมีมีคนนึงพี่คนนึงเขาเขียนหลังไมค์มาแนะนำเขาบอกว่าเขาใช้ยี่ห้อเนี้ยแล้วมันแบบไม่แพ้
มอตโต้เหรอคะ สำหรับคนแพ้ง่ายเออ
เออมันไม่แพ้
มากจริงหนูก็กลัวว่าแบบบางทีต้มหูที่หนูสั่งจาก TikTok Shop อะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นแบบถูกหรือเปล่าแล้วแบบอันละสิบบาทอย่างเงี้ยแล้วหนู
หนูสั่งมาสิบบาทเหรอ
ไม่ใช่สมมติสมมติ
แล้วหนูสั่งมากี่บาท
ประมาณร้อยหนึ่ง ก็คือแบบ
อาจจะไม่ดีเหรออาจจะแพ้เหรอ
อาจจะมันก็ถูกอยู่ดีอะร้อยหนึ่งอะค่ะก็เลยคิดว่าแบบบางทีถ้ามันถูกเกินอะไรเงี้ยถ้าใส่แล้วแบบเป็นหนองเพราะว่าแบบทั้งแม่ทั้งอีไก่อะใส่อะไรก็เป็นหนองแม่ใส่ทองก็เป็นหนองใส่เพชรก็เป็นหนองใส่เงินก็เป็นหนองใส่ก้านกระเทียมก็เป็นหนองเลยเจอแล้วค่ะร้านมัตโต้เอ้ยมัตต้า
มอนอะไรกันแน่
มอตต้ามอตต้า
มอต้าอ่า
อ๋อ น่ารักมาก
เป็นคู่ละประมาณเท่าไหร่ครับผม
อันนี้สองร้อยยี่สิบ
ตอนนี้ขายเป็นแผงเหรอครับ
อ่า
อืม เขาบอกใส่อาบน้ำได้เป็นสแตนเลส
อืม
มันน่าจะแพงกว่าใช่ไหม
มีร้อยเก้าสิบ
ข้างในเป็นเงินแท้สี่ห้าร้อยจิ๋ว
ไหน อุ้ยน่ารักจังเลยพี่ดูดิมันเป็นเป็นเหมือนกระต่ายอ่ะ
เฮ้ยน่ารักมาก เฮ้ยปลานี่น่ารักมาก ไม่แม่นี่น่ารักมาก
ไม่แต่เงินแท้มันแพงไปไม่เหมาะกับหนูจิ๋วหนูเอาถูกๆก็พอ
เออเออนี่น่ารัก ไม่แต่ถ้า
สามร้อยแปดสิบเองอันเนี้ยตั้งสามพัน
ถ้าใส่ติดกับหูอ่ะมันจะไม่หายใช่ไหม
หนูเอาอันนี้หนึ่งอัน
ตอนถอดสิคะ
สามร้อยแปดสิบน่ารักมาก
อุ้ยพิมพ์ร้านนี้น่ารักจริงๆด้วย
ใช่น่ารักมาก
อ่าคุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิ๋วใจเย็นแม่ต้องมีงบให้เขาหาให้งบอยู่แค่
ห้าพัน
หนึ่งพันบาทพอ
โอ้โห
อื
ที่เหลือออกเองที่เหลือออกเองโอเคไหม
ม อันที่เหลือออกเองหนึ่งพันคือออกให้
เออ
นี่อันนี้น่ารักมากหนูชอบ
มันเป็นรูปอะไรอ่ะ
ผิดแล้วปล่อยปล่อย เป็นโบแล้วเป็นห่วงลงมาอย่างเงี้ย
อืม เขาบอกว่าใส่ติดหูได้ใส่อาบน้ำก็ได้นี่เป็นเชอรี่
อ๋อ
น่ารักเนอะน่ารักมากราคาเท่าไหร่ สามร้อยแปดสิบเหมือนกัน
ไม่รู้ เงินแท้ความเงาจะสวยจะดีกว่า
แม่ถ้าใช้ไปมันไม่ดำอะครับเงินแท้
เอามาล้างที่นี่ สาขาอื่นได้ไหม เพราะว่ามีที่เซ็นลาดด้วยใช่ปะบ้านพี่ใกล้เซ็นลาด
น่ารักมาก
แบบถูกเออ
แม่ใส่ได้ปะ
ทำไมป้าต้องคิดว่าหนูมองกับแบบถูก
ก็หนูใส่แล้วได้เปลี่ยนเยอะๆไง เน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพ เนี่ย
อืม
เห็นว่าน่ารักก็มีหมีก็มี
นี่ป้า ป้าแม่ซื้ออันเนื้อ ได้ไหม
แม่ไม่มีรูหู
มีสิจะบ้า
ไม่มีรูหูได้ไง
มี ตลกแล้ว
ดูสินี้ใหญ่มากอ่ะ
โอ้
ใหญ่มากอ่ะ เขาไม่เจ็บ
เหมาะสำหรับคนหูเบา
หนูก็ว่าคนหูเบานะแบบโดนเป่าหูง่ายอ่ะ
เออใช่เฮ้ยเมย์เขาขายเป็นเซตแบบนี้จิ๋วว่าใส่อ๋อสำหรับคนที่มีหลายๆรูในหูบ้างเหรอ
<laughs> เรื่องจริงนะ ไม่ใช
หรือ่ อ้าว
ก็เปลี่ยนหลายๆวันได้ไง
เป็นยังไงนะคะ
อ๋อนึกว่าแบบที่เจาะหลายๆรูในหู
หมุน
เฮ้ยป้า
อ๋อไม่ได้ปักใช่ไหม
อันนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้แบบ อลังการไปไหมป้าคิดว่าหนูจะใส่ได้ไหมอย่างเงี้ย
อืม
โอ้
อลังการไปไหมอ่ะ
อืม มีอันเล็กๆเห็นไหมน่ารักเป็นดาว
น่ารักมากป้ามาดูนี่ก่อน
สองข้างไม่เหมือนกัน
มันเป็นเหมือนแบบอันนี้เป็นแม่กุญแจนี้เป็นรูกุญแจอ่ะ
เอออันเนี้ยตอนแรกเล็งอันนี้
ของสองข้างเหมือนกัน
เฮ้ยน่ารักมากดูดิ
เล็งอันนี้อันนี้ก็น่ารักพิมพ์เนี่ยนะ
ไม่นี้รักกว่า
เพราะเป็นไอเดียเวลาจิ๋วทำลูกหูหายข้างหนึ่งอ่ะจะได้
อ่า
mix and match ได้ ใช่ไหม
เธอจะรู้ได้ไงว่าจะทำเหรอ
อันนี้อันนี้หนึ่งอัน
เลือกใหญ่
กี่บาทนี่กี่บาท
สี่ร้อยยี่สิบลบ สี่ร้อยยี่สิบ เหลือสองร้อยแล้วนะงบป้าอันนี้ไม่ได้รวมเลยอันนี้สามร้อยแปดสิบมันเกินงบอะ
นี่อันนี้น่ารักอ่ะ พิมพ์
หนูเหลือแค่สองร้อยอะดูอันสองร้อยให้หน่อย
ดูเรื่องประกอบกันได้เดี๋ยวตัดทิ้งอันที่ไม่อันที่สวยน้อยเข้าใจไหม ใช้เวลาค่อยๆไป
มาดูแล้วค่ะ เฮ้ยจริงๆอันนี้น่ารักเนาะเป็นดาวแล้วมีข้างล่างอะน่ารักไหม
อืมก็น่ารัก เนี่ยแล้วสร้อยแบบนี้น่ารักสร้อยเส้นเท่าไหร่จิ๋ว
น้องก็เพิ่งเจาะมาถ้าเกิดว่าแบบ
ไม่รู้อะค่ะ
เหมือนกับแกะแล้วมันยังมีเลือดเลือดไหลนี่คือยังห้ามเปลี่ยนเนาะ ประมาณเดือน
เอาอันนี้ แล้วหนูออกร้อยเดียว
มันเป็นรูปอะไรอ่ะ
หัวใจค่ะ หัวใจเพชร นี่เอาสามอันนี้แหละแล้วหนูออกร้อยเดียวหนูลองลบแล้ว
มันเป็นแบบไหนน่าจะมีแล้วมั้งแบบเนี้ย นะ
มี เอาอันนี้แหละสามอันนี้
อ่ะอันแรกเป็นรูปอะไร
เป็นรูปโบเอ้ย
โบแล้วมีห่วง อันที่สองนี่เป็น
เป็นหัวใจเพชร
หัวใจเพชร
อันนี้เป็นกุญแจกับแม่กุญแจ
กับแม่กุญแจ
วิพิมพ์อันนี้ก็สวยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นปะมันเป็น
อะไรวะสร้อยเหรอ
มันเป็นผีเสื้อเห็นปะ
มีแล้วอ่ะเยอะเกินแล้วสร้อยอะไม่รู้ใคร
สร้อยมีเยอะจริงๆ
เชื่อไหมว่าเครื่องประดับที่หนูซื้อไปบางอันไม่เคยแตะเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ป้าเราสามารถใส่ได้ด้วยนะเพราะว่าเรามีรูหูเธอเลือกให้เราอันนึงสิ
คนเลยไม่มีรูหูไม่มีรูหูก็ไม่ได้ยินสิ
นี่ พิมพ์เลือกให้แม่อันนึงเลย
อ๋อถ้าแบบแก่ๆหน่อยอ่ะ
ไม่แกะไว้ไม่เอาเอาเล็กๆสีเงิน
เดี๋ยวเราไม่ได้ใส่ไปไหน
ใส่ไปมา
ใส่ทำช็อกโกแลตเนี่ยเหรอ
อ๋อเงี้ยแม่แบบแม่เหมาะดี
เออไม่เอาละ
แก่ๆ เอาทำไมอ่ะ
เขาบอกแม่ใส่แม่ใส่ทำไมใส่ช็อกโกแลต
โอ้ ย แม่ก็อยากเซลไปข้างนอกบ้างไม่อยากให้แฟนตัวเองสวยเหรอ
ไม่อยาก ผมเป็นคนไม่จีบ
ห่วง ทุกคนฟังไว้ ดูดิเวลาป้าเขินป้าจะทำหน้าอย่างเงี้ย ไม่ไม่ต้องมานั่งตึงเลยเมื่อกี้ป้าเขาทำหน้าอย่างเงี้ย
ที่นี่ก็มีรับจอบเงินเนี่ยป้าจิ๋ว
ว้าว
นี่ดีไหม รีวิวหน่อยครับ
ดีนะคะแบบว่ามีต้มหูน่ารักเยอะมากแต่ว่าใครอยากได้ต้มหูแบบเยอะๆก็ต้องแบบพาพ่อแม่มาซื้อนะคะเพราะว่ามันแพงนิดหน่อย สามชิ้นก็แบบพันหนึ่งแล้วอ่ะคิดดู อืม
ตอนนี้น้องพิมพ์มีสิบเอ็ดคะแนนแลกได้ก็คือไดอารี่สีเขียวนี่กล่องคริสต์มาสมันอันนี้มันสิบคะแนนนี่มันห้าคะแนนแต่อันนี้มันสิบห้าคะแนนยังไม่ได้ต้องต้องสะสมให้ครบก่อน
อ๋อแต่กล่องนั้นเขามีเยอะแล้วเอาเดลี่ก็ได้ลูกเนี่ย
เออแต่เธอมีกล่อง
เอออันนี้อันนี้อันนี้
เปิดดูข้างในได้ไหมคะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็น
ก็สมุดจดนั่นแหละลูก
ที่ใส่เครื่องประดับเหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช
ไม่ใช่เป็
่
่
นสมุดจด
ตลกอ๋ออ๋อหนูต้องการ
อ๋อ
อ๋อไดอารี่ตุ้มหู
มากเอานี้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 เอา
นี่ตุ้มหูเหรอ
เราก็ใส่แล้วพกไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ใช่ก็แบบหนูไม่มีแบบที่ใส่ต้มหูเลยตอนนี้เอาอันนี้
แล้วจะพกไปไหน
เขาซื้อไปแล้วไม่เหรอ
ไม่ใช่แบบที่มันเป็นต้มหูเยอะๆอย่างเงี้ย
มีสีเขียวสีเดียวเหรอคะ
เอาเอาอันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะว้าวดีมาก
อ๋อตอนแรกนึกว่าเป็นโจทย์ปรากฏเป็นไดอารี่ตุ้มหู
ไม่ใช่ดีมาก
มันเป็นใส่ตุ้มหู
ไม่
มันไม่มี
ตานึกว่าเป็นกระดาษจด
ตลกค่ะ
ไม่ใส่ตุ้มหู
เอาไว้ใส่อันนี้เอาไว้ใส่แบบ
ไม่แล้วเขาใส่เยอะๆเป็นไปทำอะไรอ่ะ
ไปเที่ยวอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ก็มันก็มันเป็นแบบที่กล่องใส่ต้มหูนั่นแหละ
ใส่อยู่บ้าน อยู่บ้านนั่นแหละเวลาจะเอาก็มาเปิดดูเอาไหนดี
เออก็แบบ
แล้วใครจะมีเยอะขนาดเนี้ย
หนูไงแค่นี้มันก็เกินแล้วนะป้า
ตลก
หนูเชื่อ เฮ้ยน่ารักมาก
เฮ้ยทำไมมันสีละมุนต้นอย่างเงี้ย
โอ้ยอยากได้
นี่นี่นะ จะไปยืนมองด้วยตาก่อนอย่าไปจับเดี๋ยวมันคว่ำลงมาหมด
อยากได้ตัวนี้มาก
เฮ้ยเพราะว่าตัวนี้น่ารักมันเป็น two-tone เหรอหรือมันใส่ชุดหรืออะไร
ใช่มันหน้ามันเป็นสีชมพูนะ
อันนี้ไงมันแบบคนละหูคนละสีเห็นไหมคะเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยอยากได้มากเลยอ่ะ
หูสีเทาอะไรเงี้ย
เฮ้ยป้า สวัสดีค่ะ
มองลองมอง
วินนี่มีเยอะแล้วจิ๋วหนูไปก็ไปให้วินนี่ใช่ไหม
ไม่อันนี้หนูก็เก็บดีๆสิ
ไม่เสร็จแล้วเขาแต่งตัวได้เขามีมีเธอถักเองได้แล้วแบบเนี้ย มันอันเล็กเธอถักง่ายๆเลย
นี่นะ
ใช่ป่ะ
หนูจะเอาซื้อไปแล้วถักชุดให้เขาอย่างนั้นได้ไหม
ไม่แต่แม่แนะนำว่าตัวเล็กเพราะถ้าตัวใหญ่อะชุดจะย่องใหญ่ด้วยจะถักลำบาก
เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้น่ารักพวงแจ
นี่
อันเท่าไหร่เนี่ย
ไม่พิมพ์ พิมพ์ดูดิเขามีจุดรองเท้าด้วย
ค่ะอันนี้อันเท่าไหร่คะ
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ
พิมพ์ เขามีรองเท้าด้วยถักรองเท้าให้น้องเร็ว
เนี่ยหนูอยากได้อย่างเงี้ยไปห้อยกระเป๋า <gasps> แล้วแม่ฝากซื้อเลยค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย
น่ารักจังเลยอ่ะ สีหลังโฟกัส
นี่ไงซื้ออย่างเงี้ยไปไปห้อยกระเป๋าแล้วก็อันนี้เอาไว้ไปแบบหนูถักรองเท้าถักชุดให้เขา
โอ้ยนี่น่าสงสารมากเลยดูดิ <laughs> อะไร
เหรอ ชื่อน้องมีชื่อด้วยอันนี้ชื่อน้องมังคุดอันนี้ชื่อน้องลิ้นจี่เจ้าของร้านเขาออกแบบเอง
สกายและคลาว
น่ารักมาก
นี่เขาเจ้าของร้านเขาออกแบบ เองแล้วจดลิขสิทธิ์ด้วยนะตัวตัวเนี้ยฉะนั้นหนูจะไม่เคยเห็นหมีที่หน้าตาประมาณนี้ที่อื่น
ใช่ หนูหนูหนูแบบเอาหมดเลยตรงนี้ได้ไหมให้สะสมให้ครบอ่ะ
เอาไม่เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นๆ
เฮ้ยจิ๋วหนูไปถากแบบนี้นี่นี่นี่ถากได้ไหมแบบเนี้ย นี่
ได
เออทำเป็นหมวกให้เขาเออขอได้ไหมน่ารักมากหนึ่งสองสามสี่เนี่ย
้
ซื้อเองเลยอยากได้ซื้อเองเลย ป้าซื้อตัวตาให้หนูเยอะแล้วตัวตาตัวเท่าไหร่คะถามดิ
พี่คะตุ๊กตานี้จะเท่าไหร่คะอันเล็กได้จากร้อยเก้าสิบที่เหลือห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดร้อยเก้าสิบหมีที่นี่จะยืนได้ อ๋อมีถุงผ้าให้ด้วย
เฮ้ยน่ารักมาก
คือเขาจะยืนได้ถ้าเธอจะไปซื้อตุ๊กตาหมีร้านอื่นจะยืนไม่ได้
เอาจริงเหรอ
นี่เขายืนได้ด้วยตัวเองไม่ได้ยึดอะไร
ยืนได้ด้วยตัวเอง
เออ
ยืนได้ด้วยตัวเอง
ใช่ไม่ต้องจับยืนอีก <laughs> หรือไม่ต้องขำ
เอาน้องลิ้นจี่หรือน้องมังคุดดีคะ
ตัวใหญ่เท่าไหร่ครับ
พันแปดร้อยเก้าสิบ
อืม
เอาอันนี้ได้ไหมป๊า
ไม่มันเกะกะ
ลองลอง
ออกตังเองเลย
เตียงเตียงโฮมันมี
ลองก่อนได้ลองก่อนได้ลองก่อน
เตียงโฮมันมีไอ้นี่เต็มไปหมดแล้ว
เอาตัวนี้ได้ไหม
ตัวเล็กเหอะ
อันนี้สีสีนี้เพิ่งเข้าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะของสีน้องมังคุดกับน้องลิ้นจี่
น้องมังคุดลิ้นจี่
น้องแล้วพวกนั้นเสื้อผ้าตุ๊กตาเหรอหรือ
อันนั้นเสื้อผ้าเด็กเขาค่ะ
อ๋อ
แต่จะให้ตุ๊กตาใส่ก็ได้
อ้าว
อ่ะใช่ถ้า
ว่าเด็กกับ
นึกว่าเสื้อผ้า
ถ้าเป็น
ลูกได้
ตุ๊กตา
ถ้าเป็นตัวเนี้ยเขาใส่ได้
ว่าหนูไปถักผ้าพันคอแบบนี้เถอะน่ารักมากเลยแบบเนี้ย
นี่
ใส่ได้อันนี้ของเขาค่ะ
หรือไม่อยากถักก็ซื้อเองซื้อเขาไปเลย
ไม่เขาถักได้เขามีไหมเยอะให้เขาถัก
ไม่หนูถักได้แต่ว่าแต่ว่าหนูอยาก
อย่างนี้เท่าไหร่ครับแบบนี้
อ่าสี่ร้อยเก้าสิบ
เห็นไหมถักเองเหอะตัวเกือบเท่าตุ๊กตาอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ เฮ้ยวินนี่แพงอ่ะจีหนูรีบไปถักเองเลย
โอ้ ฝากไปได้ไหมแม่
ไม่เอาแล้วออกตังเองเลยวันนี้ซื้อให้หนูเยอะแล้ว
ไม่มีที่จะวางนอนแล้ว
ไม่ก็แม่งั้นป้าออกตัวเดียวหรือหนูออกตัวเดียวห้าร้อย
ไม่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 
น้องสำลีเหรอคะน้องแต่ว่าตัวน้องสำลีอ่ะเขาจะใส่ฮูดนะคะ
สำลี
ใส่อะไรนะ
ใส่ฮูด
อ๋อใส่ฮู้ด
เจ็ดตัวน้องสำลีจะเจ็ดร้อย
อ๋อ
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 น่ารัก
น้องสำลีถ้าหมดแล้วก็หมดแล้วนะคะเพราะว่า
เนี่ยเนี่ยใส่ฮูดได้น่ารักดีออกตัวเนี้ย
อ๋อ
เพราะว่าสีใหม่เขาก็
อ๋อ
อันนี้เป็นรุ่นเก่าใช่ไหม
รุ่นก่อน
รุ่นก่อนหน้า
เฮ้ยน่ารักนะ
อ๋อมันน่ารักตรงที่มันมีฮูดด้วยแหละ แล้วมันมีหูสองสีใช่ไหม
เอาสามตัวเลย
งูตรงจะเหรอจิ๋ว
ปารักลูกไหม ไม่รักเหรอโอเคออกมาก็ได้
เอาไหนตัวเดียว
สามตัวเลย
เอาตัวเดียว
งั้นวันนี้เอาตัวหนึ่งก่อนแล้วอาทิตย์หน้ามาใหม่ซื้ออีกตัวหนึ่งสัญญา
สัญญาเงินหนูนะ อ้าวเอาตัวไหน
โอเคโอเค ตาบอกโอเคแล้วป้าสัญญากันหน่อยแล้ว
เนี่ยใส่ผ้าพันคอน่ารักมากเลย
งั้นเอาตัวเดียวก่อนก็ได้เอาตัวนี้
อืม
งั้นเอาตัวนี้ตัวเดียวกัน
ได้
ชื่ออะไรครับตัวนี้
ลิ้นจีน้องลิ้นจี
ลิ้นจี่
Once upon a time
Once upon a time
อยู่ที่
เซ็นทรัลอีสต์วิว
Eastview
ชั้น
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยน้องก็เอาวันนี้ไปสะพายไปโรงเรียนได้เลย
เออนี่ไ
รอ
เออเป็นถุงผ้าเลย
ง
เราต้องใส่ตุ๊กตาไปด้วยเหรอ
อ่ะน่ารักมาก
ถือไปโรงเรียนได้นี่คะ
เราตุ๊กตาไปโรงเรียนด้วยเหรอ
ไม่ใช่ เอาจากถุงดิกวนประสาทละป้า
เฮ้ยถุงดีอ่ะ
เออน่ารัก
ถุงก็ออกแบบเองด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
สแกนอันไหนคะ ร้านเนี้ยที่แม่ชอบกินบูชาใช่ป่ะแม่กินสตรอเบอรี่ทีนี้พิมพ์ก็อยากกินอะโวคาโด
แต่ไม่ใส่ครีมชีสได้ไหมอ่ะ
เป็นเป็นอะโวคาโด
อะโวคาโดนมสด
ช่วยไม่ช่วยหนูเลยเหรอ ไม่ช่วยหนูเลยเหรอ
เปิดผิดฝั่งเด็กจิ๋ว
ไม่ใช่มันต้องกึกเข้าไปอย่างนี้ไงถูกแล้ว
กึกฝั่งนี้
ใช่เหรอ
กึกฝั่งนี้
เหรอ
นี่งั้นฝั่งนี้มา
อ๋อ เฮ้ยมันแกะไม่ได้เลยอะปามันแข็งมากมันแบบยกเข้ามาแล้วมันก็ดีดกลับไปยกเข้ามาฝากถือก่อน
เอาแกะให้นี่มา
ไม่ต้องหนูทำได้หนูจะพิสูจน์ตัวเอง
มาเดี๋ยวอดกินเดี๋ยวอดกินไม่ไม่หยุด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 
มาดูนะว่าปาแกะยังไงอะแกะ
อ่าถือกล้องถือกล้อง
ไม่อ่า
อ่าดูสิ่งที่หนูทำนะสิ่งที่หนูทำหนูทำนี้ ดีดเล่นน่ะ
แม่เปิดไม่ออกเห็นไหมมันยากเห็นไหมปาก็ดีดเล่นเหมือนกันนั่นแหละ อ้าวอ้าวดีดเล่นทำไมอ้าวอ้าว
น้องค่ะ
รับแจ้งนะคะ
ได้แล้วเห็นไหม
จ้าเก่งจ้า
อ่า
แปะตรงนี้นะคะแปะจนกว่าเครื่องความ
อันนี้คือมีน้องๆคอมเมนต์นะว่าอร่อยรสอะไรครับ
อะโวคาโดค่ะ
อะโวคาโด
ผิดฝั่งปะ อืม
อะโวคาโดมันก็จืดๆอยู่ลูก
ก็ชอบอ่ะ
เป็นไง
ไม่หวานเกินดีแล้ว อืม อร่อยไม่หวานเลยอ่ะอร่อย
กี่คะแนน
เก้าจุดห้า
มุชา ตอนนี้เป็นเครื่องดื่มที่ love ที่สุดแล้วอะชอบมาก แล้วตอนนี้เลยเลิกกินพวกชาเขียวเย็นกาแฟอะไรกาแฟที่กินแบบไม่ไม่มีแรงอะไรกินนะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอะแบบ ที่กินเอาอร่อยอะเปิดไม่ได้ ชาขงชาเขียวอะไรเนี่ยเลิกไปแล้วนะ
นี่
กินอันนี้แทน
ไว้นี่นี่นี่ผู้หญิงเปิดไม่ได้หรอกไหม
ได้ได้เอานี่ไปที
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เมื่อกี้หนูเปิดตั้งนานแล้วป้าหาว่าหนูดีดเล่นทำไมป้าก็เลยเปิดไม่ได้หนูก็เลยล้อกลับ
มันลื่น แล้วแล้วแล้วสรุปได้ไหม
เฮ้ยแม่เปิดได้เหรอ
ได้
หญิงแกร่ง
แม่ก็เปิดเองลูกทีเอาหลอดหาย
หญิงแกร่งอ่ะ
ทำไมอ่ะผู้หญิงก็ต้องเปิดไม่ได้เหรอ
อืม
บ้า
ผู้หญิงก็ต้องทำเป็นแบบเปิดไม่ได้ผู้ชายเปิดให้สิ
ว้ายหก
ยิ่งเป็นแฟนกันอ่ะเขาต้องยิ่งแบบ
อืม
แม่โอ้แม่ต้องแบบ ทำอย่างนี้แบบว่าโอ้ยเธอเปิดให้เราหน่อยสิอย่างนี้
แล้วเราไม่ต้องทำอย่างนี้ทุเรศอ่ะ
<laughs> มีซีรีส์ไง
ทุเรศอ่ะ อร่อยมาก
เป็นไงเด็กจิ๋ววันนี้
แฮปปี้